สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคนเลยนะคะ หลังจากที่เราดูคลิปเรื่องคำเชื่อมแล้วก็หรือว่าคำสันธานจบแล้วนะ เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดหน้านี้กันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปอ่านโจทย์กันก่อนเลยนะคะ เขาบอกว่าหาคำเชื่อมที่เหมาะสมเติมลงในช่องว่างนั่นเอง คำเชื่อมที่เราเรียนมาเมื่อกี้แล้วนะคะ มีและกับแต่เพราะถึงแม้แม้ก็ เพราะจุดๆๆจึงจำได้ไหมคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้อที่หนึ่งกันก่อนเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ อ่านพร้อมกันและทำไปพร้อมกันเลยนะคะ ภูเขาบางลูกเกือบเป็นภูเขาหัวโล้น จุดๆๆถูกคนบุกรุกทำลาย เติมอะไรดีคะ เติมคำว่าเพราะนั่นเองค่ะ ข้อที่สองค่ะ จุดจุดจุดอยากรู้เรื่องของวรรณคดี ต้องอ่านวรรณคดีมากๆ ใช้คำว่าอะไรคะ ถ้าค่ะ ข้อที่สามนะคะ ภาคเหนืออากาศหนาวจุดจุดจุดภาคใต้ฝนตกชุกใช้คำว่าอะไรเอ่ย แต่นั่นเอง ต่อมาข้อที่สี่ค่ะ เขาชอบร้องเพลงจุดจุดจุดจะร้องไม่เพราะก็ตามใช้คำว่าอะไรเอ่ย ใช้คำว่าแม้ค่ะ แม้เขาจะร้องไม่เพราะนะคะ ต่อมาข้อที่ห้าค่ะ จุดจุดจุดจะเป็นเพียงหมาแมว มันจุดจุดจุดมีชีวิตจิตใจเหมือนกับเรา ใช้คำว่าอะไร ใช้คำว่าถึงแม้ค่ะ ถึงแม้ จะเป็นเพียงหมาแมว มันก็ค่ะ ใช้คำว่าก็นะคะ มีชีวิตจิตใจนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่หกค่ะ จุดจุดจุดฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง น้ำจุดจุดจุดท่วมหมู่บ้านอย่างรวดเร็ว ใช้คำว่าอะไรดีคะ เพราะค่ะ เพราะนะคะ ฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องน้ำ จึงท่วมค่ะอืม ต่อมาข้อที่เจ็ดค่ะ จุดจุดจุดใช้ถุงผ้าใส่ของแทนถุงพลาสติก ขยะจุดจุดจุดจะลดลง ใช้คำว่าอะไรดีคะ ถ้าค่ะ ถ้าใช้ถุงผ้าอ่ะถ้าถ้าใช้ถุงผ้าใส่ของแทนถุงพลาสติก ขยะจะเป็นยังไงคะ ขยะก็ค่ะ ก็จะลดลงนะคะ ต่อไปข้อที่แปดค่ะ ถ้าเธออ่ะจุดจุดจุดเธอทำความดี เธอจุดจุดจุดจะมีความสุขอะไรดีคะ ถ้าค่ะ ถ้าเธอทำความดี เธอก็จะมีความสุขค่ะ ต่อไปข้อที่เก้าค่ะ จุดจุดจุดน้ำมาปลากินมด จุดจุดจุดน้ำลด มดกินปลาอะไรเอ่ย ใช้คำว่าเมื่อสองอย่างเลยนะคะ อ่า เมื่อน้ำมาปลากินมด เมื่อน้ำลดมดกิน ปลา โอเค ต่อไปข้อที่สิบค่ะ ประเทศชาติจะเจริญก้าวหน้าจุดจุดจุดทุกคนปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุจริต ใช้คำว่าอะไรคะ ถ้าค่ะ ถ้าทุกคนนะคะ โอเค ไปหน้าถัดไปกันเลยค่ะ หน้าต่อมานะคะ ข้อที่สองนะ เขา ให้เรารวมประโยคที่กำหนดให้โดยใช้คำเชื่อมให้เหมาะสม คือเขาจะให้ประโยคหนูมานะ แล้วเด็กๆก็หาคำเชื่อมมาเติมใส่เอง เดี๋ยวครูแจนจะบอกคำเชื่อมให้นะคะ แล้วเด็กๆไปต่อประโยคใหม่อีกรอบหนึ่งเองนะคะ อย่าลืมเขียนประโยคด้วยนะ ไม่ใช่เขียนแค่คำตอบอย่างเดียวนะคะ อ่ะ ไปดูข้อที่หนึ่งเลยค่ะ พานุสมัครประธานนักเรียน เห็นไหมคะ พานุสมัครประธานนักเรียน มีดีสมัครประธานนักเรียน อะไรเอ่ย เขาทำเหมือนกันเลย สองคนนี้ปฏิบัติเหมือนกันเลย จึงใช้คำว่าอะไรลูก ใช้คำว่าและค่ะ และนะ อ่า เด็กๆก็จะต้องเขียนด้านล่างตรงนี้นะ ตรงนี้ใหม่นะคะว่า พานุสมัครประธานนักเรียน และมีดีสมัครประธานนักเรียนนั่นเอง หรือจะเอาเป็นพานุและมีดีสมัครประธานนักเรียน อ่ะ เดี๋ยวครูเจนเขียนให้เป็นตัวอย่างก่อนนะ พานุและ มีดี สมัครประธานนักเรียน โอเคไหมคะ นะ ทำให้เป็นตัวอย่างข้อหนึ่งนะคะ ต่อไปไปดูกันต่อข้อที่สองเลยค่ะ เมื่อคืนไฟดับและ อ่ะ เมื่อคืนไฟดับเขาไม่ได้ทำรายงานส่งครู ใช้คำว่าอะไรดีคะ ใช้คำว่าเพราะอยู่ข้างหน้านะลูกนะ ตรงนี้นะคะ เป็นเพราะนะ อ่ะ เดี๋ยวครูเจนเขียนให้ตรงนี้นะ เพราะนะคะ อ่า เพราะ และตัวเองก็เอาตรงนี้มาเติมนะ เพราะเมื่อคืนไฟดับ จึงนะคะ จึงตรงนี้นะ จึง เขานะลูกนะ เขาจึงไม่ได้ทำรายงานส่งครู โอเคไหมคะ ต่อมาข้อที่สามค่ะ พี่ชอบเล่นฟุตบอล น้องชอบว่ายน้ำ ใช้คำว่าอะไรเลยค่ะลูก ใช้คำว่าแต่นั่นเอง พี่ชอบเล่นฟุตบอลแต่น้องชอบว่ายน้ำค่ะ ส่วนข้อสุดท้ายค่ะ พานุจะยิงประตูเองก็คงทำได้ พานุส่งบอลให้เพื่อนเป็นผู้ยิงประตูแทน ใช้คำว่าอะไรคะ ใช้คำว่าแต่นะคะ อ่า เด็กๆก็เขียนลงมาใส่บรรทัดได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้จบเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆตั้งใจทำด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ